ใน Skibidi Toilet ตอนใหม่สามตอนเช่นเคยนะครับผมอาชาเลเซอร์พลัสมาโอ้ กูเป็นหัวหน้ามันด้วย ว้า ท่านคือสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็นเฮ้ยยิงแสงใหม่เข้าไป เฮ้ยโกรธแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนควบคุมอีกรอบว่ะ เฮ้ยโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละสวย เออ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวนะฉากนี้เออไม่มีอะไรหรอกมั้งแปลกๆฉากเมื่อกี้แปลกๆ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมใน Skibidi Toilet ตอนใหม่สามตอนเช่นเคยนะครับผมโอ้ตอนนี้บอกเลยว่าทุกคนรอให้ครบสามคลิปจริงๆนะครับแล้วก็มาทักผมนะครับสามคลิปนะครับสามคลิปนะครับสามคลิปนะครับเพราะฉะนั้นตามสัญญาจัดไปนะครับทุกคน Skibidi Toilet เจ็ดสิบสอง part สองนะครับผมล่าสุดเราดูถึง part หนึ่งอ่า part หนึ่งเนี่ยจบโดยที่หัวหน้าสองตัวจากฝั่งโถส้วมเนี่ยเหมือนจะซัดกันนะผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือยังไงเพราะฉะนั้นเรามาดูที่อันนี้เลยดีกว่า อ่าเนี่ยมาทำท่าเหมือนจะยิงกันเนี่ย เอ้ยมีคนเตือนบอกว่าให้เปิดซับการเปิดซับจะทำให้เข้าใจภาษาของมันจริงเหรอภาษาอังกฤษเหรอหรือต้องเซตเป็นภาษา Skibidi ไม่น่ามีใช่ไหมอ่ะลองดูเลย เฮ้ย ไอเชียมีจริงเฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริงมีภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองแปลดูนะทุกคนเอาที่ทำได้นะเอ้ยอันนี้แนะนำเลยนะถ้าใครที่ดู Skibidi Toilet นะผมอยากให้เปิดซับภาษาอังกฤษดูด้วยจะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะเริ่มที่บอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าบทลงโทษของการทรยศเป็นยังไง Commander เฮ้ยคุณเป็นทรยศเหรอ แต่ผมว่ามันคงไม่ได้แปลถูกหมดนะ เฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะ อาชาเลเซอร์พลัสมาโอ้ฉันเตรียมพร้อมมาแล้ว Commander ที่จะทรยศอย่างนั้นเหรอ กลัวกันมาเหมือนกัน น้อยเลย การต่อสู้ระหว่างโถส้วมที่เก่งที่สุดในปัจจุบันกับโถส้วมที่เก่งที่สุดในอดีตสินะ ที่ชื่อมันเตรียมตัวกันมาดีมากนะ มาทักกันแบบพลังขึ้นเต่าเออเออเออ Commander น่าชนะบอกว่า อ้าว อ๋อมีพวกชน มีช่วงสละชีวิตมาชน <laughs> ไอ้ยี่โคตรโกงโกงจัดอ่ะ เขาเรียกเป็นการสู้แบบคามิกาเซ่หนุ่มนะระเบิดตัวเองนะ ว้า กูไม่ตายแค่เลือดออกนิดหน่อย พอได้แล้วแกเกมแบบนี้ เฮ้ยเสียงช้างเหมือนกอซิลล่าเลย นะคือมึงถ้ามึงต่อยได้แต่แรกมึงไม่มาต่อยแต่แรกวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูเป็นหัวหน้ามึงด้วย อ้า โกรธละไอ้นี่โกรธละกูข้างมาเข้าบทเบอร์เซิร์ก อุ้ย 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 ตอนนี้มันไอ้นี่มันสามารถเคลื่อนที่เร็วได้ใช่ไหมทุกคน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหัวขาดแล้ว เฮ้ยนี่มึงสู้มันกว่า ไอ้พวกไททันมาสู้อีกนะ ยอมแพ้ได้แล้ว เฮ้ยพลาสมาว่ะ กินเหรอ ฮะ นี่คือทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ นี่พลังที่มีสีม่วงอย่างนั้นเหรอ อ๋อคือมันมันมี น่าสงสารน่าสมเพชอ๋อมันมีพลังที่เหมือนเป็นแรงต้านสามารถจับแสงได้อะ เฮ้ย พลังแห่งการควบคุมว่ะ เอ้ยแทงคอตัวเอง แสงสีม่วงแห่งการควบคุม ร้ายกาจ ไซโยนาระ ฮะมึงยังมีคนมาช่วยอีกเหรอ ลากอัปเกรดสีแดง นี่บอกว่า commander แม่งตายได้เลยวะ มีใครมาอีก ฮะ อย่าบอกนะก็คือ commander มันมาร่วมกับไททันสีแดงเพื่อช่วยในการสู้อย่างนั้นเหรอ อ๋ออยากมาฆ่าด้วยตัวเองหรือเปล่า อ้าวสวัสดีครับไม่ได้แสงสีม่วงเหมือนอันนี้เลยนะ จะไปไหน ยังปล่อยให้รอดไปได้อีกเหรอมันจะยื้อไปถึงไหนเนี่ย มันจะไม่สามารถหนีได้ในครั้งนี้ไปละไททันแดงพูดนะ คุณพร้อมหรือยังพี่ชาย เรียนรู้ วิวัฒนาการ เอาวะ เอาแขนมาต่อครับทุกคนนะครับเพื่อเพิ่มพลังไปให้ไกลกว่าเดิมเขาเรียกว่าไม่มีอีโก้ครับทุกคนเออไปเจ็ดสิบสาม part หนึ่ง ตัดกลับมาที่ เหล่าเพื่อนพ้องที่ตัวขาดตายกันหมด อย่ามายุ่งกับฉันนี่คือแฟนของฉันเธอไม่เข้าใจ เออสลายอ่ะ น่าจะเป็นการเล่าถึงแบบว่าสงครามแต่ทั่วมุมโลกทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะ แบบผลประกอบการอะไรเงี้ย อุ้ย ผมว่าคนที่ดูคลิปอยู่น่าจะเป็นใน คุณดาบูมแน่เลยวะทุกคนใช่ปะเหมือนเขาพยายามย้อนดูหาแบบสาเหตุทุกอย่างหรือเปล่า นี่ถือว่าย้อนไปไกลมากเลยอันนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เฮ้ยมีคน มีคนจริงๆ
Back?
เดฟหันมามองดิไม่อะไม่อะผมโอเค โอเคก็ได้
Okay, we're all set.
โอเคทุกอย่างพร้อมแล้ว
Phase one,
เตรียมตัวทุกอย่างสำหรับเฟสวัน
Opening the gate.
เปิดประตูได้เฮ้ยผมน่าน่าน่าฟักบูมนะผมว่าคนขวาสุดน่าใช่โครงหน้านี่คือใช่เลย อ๋อย้อนวันวานอยู่เหรอ อ๋อคนที่ดูก็คือเป็นในตัวพวกแบบคาเมล่าแมนเหมือนกัน โอ้โหถีบยันเข้าไป ทำไมมันเหมือน Stormtrooper เลยวะไอ้โถส้วมตัวนี้ ทิชชู่เหรอเพื่ออะไรอ่ะ คือทิชชู่ยัดส้วมอันนี้เขาเป็นการบอกหรือเปล่าว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่าเอาทิชชู่ทิ้งลงส้วมเพราะอาจจะเกิดการอุดตันและส้วมระเบิดได้ใช่ใช่ทุกคนอย่านะทิ้งลงถังขยะนะครับ มันจะมีแค่ส้วมบางที่จริงนะที่เขาบอกว่าให้สามารถทิ้งทิชชู่ในส้วมได้นะ เฮ้ย ตรวจสแกนว่ะ เชีย โปล็อกเป้า very good มันจะไปจบที่ตรงไหนวะมันเหมือนตัวร้ายจะตายมันก็ไม่ตายทุกคนมันเหมือนแบบเขาสามารถทำไปได้เรื่อยๆอ่ะ อุ้ยตัวนี้แม่งดุอยู่เนี่ย เกลียดสีหน้าก่อน เอาละตัวใหญ่มากูไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย คอมมานเดอร์ทรยศจริงเหรอ เฮ้ย คืออะไรอะ ฮะ เอ้าไอ้นี่ก็มาอีกคนนึง คืออะไรว่าตอนนี้มันเบียดเป็นสามฝ่ายเหรอผมงงไปหมดละ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มาแล้วสีแดงมาละสีแดงมาละ ผมว่าตอนนี้เราแบ่งเป็นสามฝ่ายมากกว่านะก็คือพวกโถส้วมน่าจะมีความคิดเห็นที่แบบไม่เข้าพวกกันนะ เยโด รอบนี้แกไม่รอดแน่ ดักสามทางวะ ไม่มีที่ไหนให้หนีอีกแล้ว ไอ้โง่แกไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังมา แกไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มึงก็จะไม่มีทางได้เห็นหรอก แสดงว่าถ้าผมเดาจากรูปประโยคที่คุยกันตัวร้ายน่าจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันมากกว่าใช่ป่ะเพราะว่าเพราะว่ามันมันสู้กันใช่ไหมแต่การว่ามาเจอพวกไททันมันก็ยังสู้ดิเออน่าสนใจเหมือนกันนะความซับซ้อนอันนี้ เจ็ดสิบสาม part สอง หน้าตามันดูเหมือนแบบคนที่มีความตั้งใจอะเฮ้ยเพื่อวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งที่มันทำทั้งหมด คือเพื่อวิทยาศาสตร์วะ ฉันคือสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็นเฮ้ยยิงแสงใหม่เข้าไป เฮ้ย ไททันบวมเจ็บหนัก แสงสีเขียว อันนี้แสงอะไรแสงสีฟ้ามาแล้วแสงสีม่วง อ่าแต่มันเอาอาวุธป้องกันมาเพื่อสะบัดได้ มานี่ เออ เอื้อ สะท้อนกลับไป สีแดงมายิงจากข้างหลัง โอ้ ถ้าฆ่าไม่ได้ผมว่าไททันจะดูโง่มากเลยนะผมว่ามันควรฆ่าได้นะลุกขนาดนี้ โกรธแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนควบคุมอีกรอบว่ะ อีกละ มุมนี้อีกละ แกเป็นของฉัน เออมึงฆ่ามันทีเถอะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยโดนตุยหลังวะ โอ้มันวางแผนไว้หมดแล้วทุกคน เฮ้ยระเบิดนิวเคลียร์ อ่าเออกัดมือออกมา ถ้ามึงสู้ได้เก่งขนาดนี้มึงไม่สู้ตั้งแต่แรกวะ นะ โดงโดง yes yes เฮ้ยโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละสวย เออ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวนะฉากนี้เออไม่มีอะไรหรอกมั้งแปลกๆฉากเมื่อกี้แปลกๆ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันแยกแยกลำโพงว่ะ เออมาถูกวะ เออแทงเข้าไป หยุดซะ แกต้องการฉัน แค่หัวเท่านั้นแหละ ไม่ มึงช่วยแพ้ทีเถอะฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถอดร่างเพื่อหนีป่ะ ประกอบร่างใหม่ โอ้ มึงกระจอกกันตัวสามตัวเนี่ย อุ้ยมีน่าโกรธครั้งแรกที่ผมเห็นเลยนะ กระจอกเกินอ่ะผมไม่รู้ว่าทุกคนผมรู้สึกว่ามันยืดเยื้อมันยืดเยื้อจนรู้สึกแบบคือมึงสามตัวไม่มีปัญญาฆ่าไอ้ตัวนี้จริงๆเหรอวะเข้าเข้าเข้าใจ feel ปะคือมันมึงจะแบบจะหลายรอบแล้วก็ปล่อยให้รอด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 อัปเกรดปล่อยให้รอดอัปเกรดปล่อยให้รอดอัปเกรดมันดูแบบผมว่ามันดูวนมาหลาย อี พี มากๆนะที่เป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะมีอะไรใหม่วะรู้สึกเหมือนหมดมุกแปลกๆคือผมชอบความสัมพันธ์ที่ตัวร้ายมันทะเลาะกันนะมันเหมือนแบบอ่ะมันมองคนละมุมเลยใช่ปะแล้วตัวเอกก็มาแล้วเหมือนจะร่วมมือกันก็ไม่ก็สู้กันเหมือนเดิมก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วตัวร้ายก็รอดไปอีกเหมือนเดิมแล้วไอ้สายไททันสามตัวก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม อะไรวะเนี่ยสำหรับผมนะคือผมอยากเห็นอะไรใหม่ๆที่มันให้แบบความรู้สึกแบบ เชี่ยแม่งเร้าใจกว่านี้เออคราวนี้มันพูดไม่ถูกว่ามันทั้งโชว์มันมีแค่สามตัวเนี่ยแล้วสามตัวนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะให้รู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้นเออไม่รู้ว่ะความรู้สึกมันเหมือนแบบจูจูสึที่ฆ่าโกโจไปแล้วอ่ะแล้วก็เอาโกโจมาเล่าใหม่ทุกตอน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 อ่ะพอรู้ว่าแฟนคลับชอบอ่ะผมว่ามันคง feel ประมาณนั้นมั้งแบบมันแบบมันไม่ move on อะไรไปสักทีอ่ะเออแต่ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่แต่แค่รู้สึกว่ามันน่าจะมีมุกใหม่มากกว่านี้หน่อยโอเคยังไงใครคิดเห็นเหมือนกันหรือคิดเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมบ๊ายบายหวังว่าหลังจากลงคลิปนี้แล้วจะถึงหนึ่งล้าน sub แล้วนะครับผมจุ๊บ